เราไปต่อกันที่บ้านใกล้เรือนเคียงของเราเลยเพชรบูรณ์ใกล้ๆอีสานนี่เอง
อ่าฮะ คือจริงๆเราแค่ข้ามเขาไปลูกหนึ่ง <laughs> เราก็ไปถึงแล้วนะคะ
<laughs> อ้าวแล้วเพชรบูรณ์เขาพูดภาษาอีสานด้วยนะ
มีบางส่วนจริงๆบางทีเขาฟังวิทยุจากเราดูทีวีภาคอีสานด้วยนะคือจริงๆเขาอาจจะดูภาคเหนือใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เขาก็เป็นแฟนคลับน้องฝนไง <laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เราไปที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกค่ะสำรวจความเสียหายจากเหตุวาตภัยพร้อมมอบน้ำดื่มสะอาดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไว้เป็นเบื้องต้นค่ะ ที่วัดราชธาบ้านนาหมู่สิบตำบลนางั่วอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะนาวาอากาศเอกยุทธศาสตร์ธรรมเดชศักดิ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วค่ะร่วมกับผู้นำชุมชนและคณะกรรมการหมู่บ้านเข้าสำรวจความเสียหายกุฏิพระภิกษุสงฆ์นะคะจากเหตุวาตภัยฤดูร้อนค่ะพายุฤดูร้อนนี่แหละเพื่อเป็นข้อมูลขอรับการช่วยเหลือจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอีกทั้งยังถวายน้ำดื่มสะอาดนะคะของกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวนสองร้อยขวดค่ะให้กับพระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนไว้เป็นเบื้องต้นค่ะ ตอนนี้คือพายุฤดูร้อนนี่
อืม
มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ